ไทยไล่รัฐบาลคอร์รัปชันวันนี้เรามี Shut Down Bangkok ทวงถามคนเคยปิดเมืองทำไมยังเงียบจนวังเวงปรากฏการณ์ฝายแม่ผ่องพรรณพัฒนาถึงเช่าเหมาลำของพลเอกประวิตรหรือจะเป็นสนิมเกิดแต่เนื้อในตมจนกองเชียร์ทนไม่ไหวนิติพงษ์หอนาคขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ฆ่าตัวตายเพราะทวงหนี้ไม่ได้สัญญาณบอกคนไทยต้องการที่ปรึกษาขณะที่ประเทศขาดจิตแพทย์อย่างหนักกว่า สิบสี่ จังหวัดไร้หมอประจำ ผู้หญิงโปแลนด์สู้เพื่อสิทธิในการทำแท้งหลังรัฐบาลพยายามออกกฎหมายควบคุมอย่างเคร่งครัด มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้กับคำ ผกาใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่ค่ะ ทาง Voice ที วี ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ แฮชแท็ก ที่เราจะให้คุณผู้ชมมาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านข่าวกับเรา ก็เป็นปัญหานะคะ ที่ชาวกรุงต้องแทบจะเอาเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากกันเลยค่ะ ในฤดูฝนนั่นก็คือฝนถล่มน้ำท่วมขังรถติดนะคะ คุณผู้ชมอยากจะบอกอะไรกับคสช.ผู้มีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่ในมือนะคะ ว่าเอามาช่วยแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ไหม คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมากับเรานะคะ ติด แฮชแท็ก แล้วเราไปคุยกันในช่วง Facebook Live วันนี้ค่ะ กระแสสังคมนะคะ ยังคงติดตามเรื่องเที่ยวบินนะคะ การเช่าเหมาลำของพลเอกประวิตรและคณะอีก สามสิบแปด คนที่ไปฮาวายค่ะ เขาพูดกันว่าอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันนะคะ มาดูที่พลเอกประวิตรก่อน คุณผู้ชม คุณผู้ชมคงได้ฟังในข่าวไปแล้วนะคะ ว่าพลเอกประวิตรพูดว่าชี้แจงไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ต้องพูดอีก แต่คอลัมน์ในมติชนวิเคราะห์อย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า ทำไมถึงวิเคราะห์เช่นนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เขาบอกว่า เรื่องข่าวเช่าเหมาลำเครื่องบินการบินไทยมูลค่า ยี่สิบ ล้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซ้ำรอยข่าวแม่ผ่องพรรณนะคะ ซ้ำรอยตรงที่มาจากคนใน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทและความหมายของสื่อกระจกที่เริ่มแสดงตัวและดำรงอยู่ในจุดที่มีความเหนือกว่าสื่อกระดาษ ดำเนินสถานะแห่งความเป็นกองหน้าขณะเดียวกันนะคะ ก็ชี้ให้เห็นถึงสภาวะสนิมเกิดแต่เนื้อในตน ความอื้อฉาวในสังคมในทางการเมือง เริ่มจากจุดเล็กๆภายในเป็นด้านหลัก ถ้าไม่มีการปะทุจากภายในจะลามไหม้ถึงภายนอกได้อย่างไร คือ ในมติชนนะคะบอกว่านี่มันเป็นเรื่องประเภทเกลือเป็นหนอนหรือเปล่า อย่างเช่นภาพแม่ผ่องพรรณในอากัปกิริยาแปลกๆก็มาจากคนรอบข้าง ภาพบรรยากาศอโลฮาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ดูเหมือนจะมาจากคนรอบข้างเผลอๆหยิบฉวยมาจากทีมงานโฆษกโอ้วิเคราะห์กันอย่างนี้เหมือน วิเคราะห์กันอย่างนี้เลยนะคะว่ามันหลุดลอดมาจากวงในหรือเปล่าแต่เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ก็คือคนก็มองว่าเรื่องคอร์รัปชันก็ก็ตรวจสอบนะคะว่ามีสองมาตรฐานไหมกับการตรวจสอบคอร์รัปชันของรัฐบาลสองรัฐบาลคือระหว่างรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลคสช.แต่มติชนไปโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งว่ามีแผนจะทำลายคสช.จากวงในของคนในคสช.ด้วยกันเองหรือเปล่าทีนี้ทางฝั่งกองเชียร์คสช.ก็ลุ้นสิคะหนึ่งในคนที่ลุ้นอยู่นะคะวันนี้คุณนิติพงษ์หอนาคก็โพสต์ Facebook ค่ะบอกว่าในฐานะที่เป็นทีมกองเชียร์ของคสช.ยูไนเต็ดนะคะเปรียบเทียบเป็นทีมฟุตบอลเลยค่ะบอกว่า ผู้นำดีๆแวดล้อมด้วยกองหน้ากองหลังที่ดีบ้างถ่วงบ้างหากเจอทีมคู่ต่อสู้ที่แข็งแรงแผนดีก็จะเพลี่ยงพล้ำถ้าไม่เคลียร์นกหวีดเบอร์สี่สิบสี่อาจจะเป่าไม่ค่อยดังนะคะสิ่งที่อยากให้เคลียร์คืออะไรค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นไม่ดีกองหลังไม่ดีนะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างหรือเปล่าบอกว่าฉันทีฉันเชียร์ทีมของฉันเชียร์สุดใจแต่ก็หงุดหงิดที่ทีมที่ฉันเชียร์มันเล่นไม่ดีกว่า แถมยังโง่กว่าผู้จัดการทีมจัดทีมสตาฟโค้ชกับผู้เล่นบางตัวใหม่เถิดครับฉันเป็นคนไทยยังไงก็เชียร์เกียรติศักดิ์รถโอชาโหเปรียบเทียบเป็นทีมบอลกันอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ลงชื่ออย่างนี้ค่ะบอกว่าจากแฟนคสช.ยูไนเต็ดนิติพงษ์ห่อนาคนะคะ แขกก็อยากจะบอกคุณนิติพงษ์ห่อนาคอย่างนี้ค่ะว่าปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนะคะมันไม่ได้อยู่ที่ใครสักคนเพียงคนเดียวต่อให้คุณเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ไม่ได้สามารถทำให้ปัญหาคอร์รัปชันมันลดลงได้เพราะว่าปัญหาคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องของระบบแล้วมันจะต้องแก้ที่ไหนมันแก้ที่ตัวบุคคลไม่ได้นะคะปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเออถ้ามีความรู้สักหน่อยนะคะก็จะรู้ว่ามันแก้ไขได้ด้วยการสร้างระบบตรวจสอบที่โปร่งใสเข้มแข็งแล้วก็อำนาจของการถ่วงดุลอำนาจของรัฐสภาการมีเสรีภาพของสื่อแล้วอำนาจอธิปไตยก็จะต้องเป็นของประชาชนถ้าไม่มี สามสี่ อย่างนี้นะคะจะเปลี่ยนตัวบุคคลไปสักกี่คนเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยให้ปัญหาคอร์รัปชันมันดีขึ้นได้ ก็คงเป็นเพราะว่าคิดว่าปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดจากคนดีคนเลวนะคะ ก็เลยลุ้นอยู่กันแต่ว่าโอ้โหถ้าได้คนดีมาบริหารประเทศแล้วปัญหาคอร์รัปชันมันจะหายไป แล้วตอนนี้ก็เห็นอยู่กับตานะคะว่ามันหายไปหรือเปล่าแขกก็ยังแปลกใจว่าเห็นทั้งเห็นรู้ทั้งรู้ เอ๊ะทำไมวิธีคิดไม่เปลี่ยน เอ๊ะหรือทำไมไม่ลองเอ่อคิดในแนวทางอื่นบ้างนะคะ ก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับความเชื่อเดิมๆที่ว่าอืมถ้าเปลี่ยนเอาคนดีๆเข้ามาแทนคนไม่ดี เดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นแหมก็เห็นใจนะคะ แต่มีอีก movement หนึ่งอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็น่าสนใจค่ะ คุณผู้ชม Shut Up Bangkok แหม Shut Up เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคำที่แรงพอสมควรนะคะ เพราะมันแปลว่าทำไมปิดปากเงียบล่ะะมาดูว่า Shut Up Bangkok คืออะไรค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็เผยแพร่สัญลักษณ์นะคะ Shut Up Bangkok โดยมีรูปนะคะซิปนะเป็นสัญลักษณ์ก็เหมือนปากที่ถูกรูดซิปเอาไว้อยู่นะคะ พร้อมกับประโยคว่า Shut up Bangkok Ignore Thailand Corruption ก็คือปิดปากเงียบสนิทเลย แล้วก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าตอนนี้ก็มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น เหมือนสมัยที่มี shutdown ประเทศไทยเหมือนกันนะคะ เป็นผลงานของคุณ ประกิตกอบกิจวัฒนาหรือ Liberal จำอวดค่ะ คุณประกิตนะคะนี่เป็นข้อมูลจาก Manager ออนไลน์ค่ะ เป็นเจ้าของเพจ อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปมีหนังสือด้วยนะคะ ก็คงจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะล้อกับขบวนการ Shut Down Bangkok ที่มีการปิดถนนปิดสถานที่ราชการที่ขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ ขบวนการนี้บอกว่าเราจะต้องมีปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเราจะต้องมาปราบปรามนักการเมืองที่โกงกินแล้วตอนนี้นะคะก็มีประเด็นเรื่องปัญหาคอร์รัปชันประเด็นความไม่โปร่งใสในหลายๆโครงการนะคะที่เกิดขึ้นเป็นข่าวอยู่ในบรรดาคนที่เฝ้ามองนะคะกลุ่มคนที่เคยอยู่ในขบวนการ Shut Down Bangkok หรือว่าปิดเมืองเพื่อไล่นักการเมืองโกงกินก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะคนเหล่านั้นนะคะที่เคยมาเรียกร้องให้มีการปราบโกงเขาหายไปไหนกันหมดนะทำไมตอนนี้ปากเขาเนี่ยถูกซิปรูดขึ้นมาปิดจนสนิทหรืออย่างไรแล้วทำไมตอนนี้มันเงียบจนวังเวงไปหมดนะคะจนถึงขั้นที่เราจะต้องสร้างสัญลักษณ์ Shut Up Bangkok แล้วก็บอกว่า Ignore Thailand Corruption เพิกเฉยไม่รู้เรื่องหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้พี่หยุดตามการเมืองไปหลายปีแล้วค่ะเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหรอคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูข่าวชาวบ้านนะคะผูกคอตายเพราะทวงหนี้ไม่ได้เอ๊ะนี่มันบอกว่าสังคมไทยกำลังมีปัญหาอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ กลับมาพบกับรายการ In Her View ค่ะ คุณผู้ชมพักจากข่าวการเมืองนะคะ มาดูข่าวแบบชาวบ้านชาวบ้านกันบ้าง มีข่าวนี้เหมือนจะไม่สำคัญ แต่แขกคิดว่ามันทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และอาจจะเป็นปัญหาที่เรามองข้ามนะคะ มีข่าวอย่างนี้ค่ะ บอกว่านางเสาพรจีใจล่าอายุ หกสิบ ปี อายุไม่น้อยนะคะ ผูกคอตายเนื่องจากเอาเงินให้เพื่อนยืมไป สองแสน ค่ะแล้วเพื่อนก็ไม่คืนนะคะ ส่วนตนเองก็เป็นหนี้คนอื่นด้วยเช่นกัน แล้วในจดหมายลาตายนะคะ ก็เขียนละค่ะว่ามีปัญหาอะไรตัวเองเป็นหนี้อะไรเพื่อนยืมเงินไปยังไงทวงแล้วไม่คืนยังไงนะคะ แล้วก็ระบุว่า เมื่อตายไปแล้วจะเป็นผีค่ะ ตามมาทวงเงินนะคะ ชาวบ้านก็กลัวกันมาก แล้วก็หาหมอผีอะไรมาทำพิธีเลยนะคะ เพราะว่าเออเหมือนกลัวโดนผีหลอกแล้วก็มาทวงเงิน ข่าวนี้บอกอะไรกับเราคะคุณผู้ชม อันดับแรกเลยคือหลังจากที่แขกอ่านข่าวนี้ สิ่งหนึ่งที่แขกที่แขกคิดขึ้นมาเลยก็คือว่าในการให้เพื่อนยืมเงินเป็นจำนวนถึง สองแสน บาทเนี่ยไม่มีการทำสัญญาเลยหรือนะคะ มีการวางหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีการทำสัญญา มีการวางหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็สามารถใช้กระบวนการทางกฎหมายทวงหนี้ติดตามหนี้ได้ ใช่ไหมคะ หรือจะใช้ทนาย หรือจะเข้าถึงกระบวนการทางกฎหมายได้ไหม การที่เขาไม่สามารถทวงหนี้ได้เนี่ยทำให้เราตั้งคำถามหรือจินตนาการต่อไปได้อีก ซึ่งอาจเราไม่รู้ว่าความเป็นจริงนะคะ เกี่ยวกับเคสนี้เป็นยังไง แต่สิ่งที่พอจะจินตนาการได้ก็คือว่า เออ ในเคสแบบนี้ หรือว่าเราขาดความรู้เรื่องกฎหมาย เรื่องของการทำสัญญานะคะ เงื่อนไขโอกาสนะคะ ว่าเวลาเราเอาเงินให้ใครยืมเนี่ย เงื่อนไขโอกาสที่เราจะต้องใช้ในการตัดสินใจว่า เราจะให้หรือเราจะไม่ให้ ให้ด้วยเงื่อนไขอะไร มีการประกันความเสี่ยงแค่ไหน เอ่อ ประชาชนไทยนะคะ โดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ย มีความรู้ มีข้อมูลแบบนี้อยู่ในมือมากแค่ไหนนะคะ แล้วเอ่อรู้หรือเปล่าว่าตัวเองจะต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วการที่นะคะ คนตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้วถึงขั้นเขียนขู่ว่า จะกลับมาเป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ยตามมาทวงหนี้แล้วคนก็กลัวกันจริงๆ มันบอกอะไรคะ บอกว่า เอ๊ะ หรือสังคมไทยเราเนี่ยจะกลัวผีมากกว่ากลัวกฎหมาย กลัวผีมากกว่ากลัวทนายนะคะ กลัวผีมากกว่ากลัวโดนฟ้องศาลในกรณีที่เบี้ยวหนี้เจ้าหนี้หรือเปล่านะคะ แล้วอีกอันหนึ่งสิ่งที่เราไม่มีทางรู้เลยจริงๆสำหรับข่าวนี้นะคะว่า หรือเขามีปัญหาอะไรอย่างอื่นอีกนอกจากปัญหาว่าเอาเอาเงินไปให้เพื่อนยืมแล้วตัวเองทวงไม่ได้แล้วตัวเองก็ไปเป็นหนี้คนอื่นด้วย แล้วปัญหาอื่นๆในชีวิตนะคะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยหรือเปล่านะคะคือคนไทยเวลามีปัญหาในชีวิต เราจะสามารถปรึกษาใครได้บ้างนะคะ นอกจากไปเข้าวัดนั่งสมาธิแล้ว มันมีหนทางอื่นอีกไหมที่จะแบ่งเบาปัญหานั้น จนทำให้เรารู้สึกสบายดีหรือเข้มแข็งมากพอที่จะไม่ต้องเลือกหนทางการฆ่าตัวตาย แล้วคุณผู้ชมคะ ปัญหานี้มันไม่ใช่ปัญหาเล่นๆ เพราะว่าสถิติการฆ่าตัวตายของประเทศไทย สูงเป็นอันดับสามของโลก เป็นไปได้แบบเออแสดงว่าคนฆ่าตัวตายเยอะมากอ่ะมาดูประเทศที่หนึ่งนะคะว่าประเทศที่สถิติการฆ่าตัวตายสูงสุดในโลกคือประเทศญี่ปุ่น อันดับสองสวีเดนแล้วก็สแกนดิเนเวียแล้วก็อันดับสามประเทศไทย จังหวัดไหน ฆ่าตัวตายมากที่สุด จังหวัดลำพูนค่ะมีอัตราการฆ่าตัวตาย ยี่สิบ คนต่อปี คนไทยฆ่าตัวตายนะคะ สามพัน คนต่อปี สถิติการฆ่าตัวตายของคนไทยแล้วจนข่าวของคุณเสาแก้วจีใจล่าที่เขาผูกคอตายแล้วก็ยังมีข่าวอื่นๆเนี่ยที่เราได้อ่านเจอว่ามีคนฆ่าตัวตายทำให้แขกอะไปค้นเลยนะคะว่า เออถ้าเรามีปัญหาในชีวิตเราจะไปปรึกษาใครได้นอกจากเดินเข้าวัดไปนั่งสมาธิหรือว่าไปหาหมอดูเรามีจิตแพทย์ไหมนะคะที่จะมาช่วยให้คำปรึกษาหรือเราอาจจะมีโรคที่เป็นเกี่ยวกับภาวะทางอารมณ์ไม่ใช่โรคจิตเราสามารถเข้าถึงยาเข้าถึงการปรึกษาหารือกับจิตแพทย์ได้ไหมมาดูตัวเลขก็ตกใจนะคะคุณผู้ชมว่า เรามีจิตแพทย์ทั่วประเทศเป็นไปได้ยังไงทั้งประเทศมีจิตแพทย์อยู่เจ็ดร้อยสี่สิบหกคนนี่เป็นข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะคะมีผู้ป่วยจิตเวชถึง สองแสน คนนั่นแปลว่าจิตแพทย์หนึ่งคนดูแลผู้ป่วยถึง สองพันสามร้อย คน เรามีความต้องการจิตแพทย์นะคะอีกอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย คน สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศคุณผู้ชมไม่มีจิตแพทย์ประจำนะคะแล้วผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาสูงถึงร้อยละหกสิบ นี่พูดถึงเฉพาะคนที่มีปัญหาเป็นจิตเวชแล้วนะคะ คนที่ไม่ไม่ได้ป่วยเป็นจิตเวชอะแต่เรามีปัญหาเรื่องความเครียดเรามีปัญหาเรื่องเอ่อมีภาวะทาง จิตใจทางอารมณ์ซึ่งแขกรู้สึกว่าบางทีการได้รับอาหารเสริมที่อาจจะมีสารเคมีช่วยบรรเทาความเครียด การได้รับยานอนหลับในขนาดที่เหมาะสมนะคะยาที่ช่วยผ่อนคลายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะช่วย แบ่งเบาอะค่ะการได้รับยาที่ถูกต้องหรือการได้รับคำปรึกษาที่ถูกต้องมันอาจจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาหรือชะลอนะคะเวลาที่อาจจะทำให้ได้ตกผลึกกับปัญหาแล้วสามารถหาทางออกให้กับชีวิตหรือสามารถมีชีวิตนะคะดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องไปคิดสั้นฆ่าตัวตายมันอาจจะช่วยแบ่งเบาไปได้นั้น ใครรู้สึกว่าเฮ้ยการที่คนไทยเนี่ยฆ่าตัวตายสูงเป็นอันดับสามของโลกมันสะท้อนให้เห็นว่า เราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนจิตแพทย์ ขาดแคลนนักจิตวิทยา แล้วเรายังต้องทำความเข้าใจกับสังคมว่าการไปหาจิตแพทย์มันไม่ได้เท่ากับเป็นคนบ้า แต่ละช่วงชีวิตของมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ นานๆครั้งเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากจิตแพทย์ นานๆครั้งเราอาจจะต้องการยาอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบชีวิตมันดีขึ้นนะคะ มันสามารถมีเรี่ยวแรงที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่ในขณะที่นะคะเรามีจิตแพทย์แค่เจ็ดร้อยกว่าคนทั่วประเทศ คนไทยส่วนใหญ่เวลามีปัญหาไปไหนนะคะ พึ่งพาหมอดูค่ะ เขาทำการสำรวจมานะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกว่า คนไทยร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหก นะคะ ไปหาหมอดูเมื่อมีปัญหา ร้อยละ สามสิบหกจุดหก ดูหมอเมื่อมีโอกาส แขกก็คงเป็นหนึ่งใน สามสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นั้นแน่นอนนะคะ ร้อยละ ห้าจุดสี่ พึ่งพาเป็นประจำ ร้อยละ สามจุดสี่ นานๆครั้ง คนไทยดูหมอบ่อยแค่ไหน คนกรุงเทพ สี่ ครั้งต่อปี ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน สาม ครั้งต่อปีค่ะ คุณผู้ชมนี่อาจจะเป็นปัญหาเส้นผมบังภูเขานะคะ ดูจากตัวเลขสถิติทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นได้เลยว่าปัญหาการขาดแคลนจิตแพทย์ ปัญหาการขาดแคลนนักจิตวิทยา ปัญหาที่อาจจะทำให้สังคมไทยนะคะ ยังไม่คุ้นเคยกับการที่จะ รู้สึกว่าการเดินไปปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันได้ การขาดองค์ความรู้เรื่องยานะคะกับการบรรเทาความเครียดต่างๆนานาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเดินไปสู่การจบชีวิตลงนะคะเดินไปสู่การฆ่าตัวตาย แล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะเผชิญกับปัญหาที่ใหญ่กว่า เช่นตอนนี้คนไทยก็คุยกันเรื่องเราจะได้เลือกตั้งเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะมีประชาธิปไตย การคอร์รัปชันเมื่อไหร่จะหมดสักที เราหมดเวลาไปกับเรื่องพวกนี้จนเราไม่มีเวลาที่จะมาสนใจเรื่องแบบนี้ว่า เออ มันมีปัญหาทางสังคมแบบนี้ แล้วค่อนข้างจะเป็นวิกฤต เป็นไปได้ยังไงที่ประเทศมีคนอยู่ เจ็ดสิบ ล้านคน แล้วมีจิตแพทย์แค่ เจ็ดร้อย กว่าคน มันเป็นไปได้ยังไง แล้วเราควรจะให้ความสำคัญกับปัญหาแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปดูปัญหาในต่างประเทศเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแท้งค่ะ
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้เว็บข่าวของประชาไทยนะคะนำเสนอข่าวการประท้วงหยุดงานของผู้หญิงที่โปแลนด์ค่ะ ซึ่งเขาจะประท้วงหยุดงานกันในวันที่ หยุดงานไปแล้วนะคะในวันที่ สาม ตุลาคม ทำไมนะคะจึงต้องมารวมตัวการหยุดงานประท้วงปกติเนี่ยการนัดสไตรค์เนี่ยจะเป็นเรื่องการเรียกร้องค่าแรงนะคะหรือเป็นเรื่องเหตุผลทางการเมืองหรือเศรษฐกิจอื่นๆแต่คราวนี้เป็นเรื่องการเรียกร้องนะคะสิทธิในการทำแท้งค่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้หญิงต้องมาเรียกร้องสิทธินี้นะคะคือปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมในประเทศโปแลนด์กฎหมายทำแท้งอนุญาตให้แค่ในกรณีของคนที่ถูกข่มขืนหรือในกรณีที่ทารกในครรภ์เป็นอันตรายซึ่งก็คล้ายๆกับกฎหมายทำแท้งในประเทศไทยเช่นเดียวกันแต่ว่ามีสสในโปแลนด์ค่ะ เสนอให้มีการใช้กฎหมายจำกัดสิทธิที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือออกกฎหมายห้ามทำแท้งแม้แต่แม้แต่ในกรณีที่ถูกข่มขืนหรือทารกในครรภ์เป็นอันตราย โดยเสนอให้มีบทลงโทษจำคุกสูงสุดถึงห้าปีกับผู้หญิงที่ฝ่าฝืนนะคะซึ่งร่างกฎหมายใหม่นี้กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณา เมื่อข่าวนะคะเมื่อมีการเสนอพิจารณากฎหมายแบบนี้ในรัฐสภาค่ะ ก็มีผู้หญิงจำนวนมากนะคะออกมาประท้วงนอกจากจะมีการนัดหยุดงานแล้วนะคะคุณผู้ชมผู้คนในโปแลนด์ค่ะก็ออกมานะคะบอกว่าจะนัดหยุดงานในเมืองหกสิบเมืองทั่วโปแลนด์นี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าหกสิบเมืองทั่วโปแลนด์เนี่ยเกิดมีการสไตรค์หยุดงานจริงๆแล้วจะมีการส่งเสริมค่ะให้สวมชุดสีดำแล้วก็โพสต์รูปภาพลงในโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการแสดงการมีส่วนร่วมนะคะเป็นการแสดงสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น solidarity นะคะพลังของผู้คนที่จะบอกว่า เอ่อการลงโทษผู้หญิงที่ตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ของเธอในขณะที่เธอถูกโดนข่มขืนหรือว่าลูกในครรภ์ของเธอเนี่ยเจ็บป่วยนะคะเป็นอันตรายทำไมจึงเสนอบทลงโทษให้กับผู้หญิงเหล่านั้นโดยที่โทษจำคุกสูงถึงห้าปีนอกจากนี้นะคะในโปแลนด์เนี่ยยังมีการทำวิดีโอขาวดำนะคะ ในโทนทะมึนทะมึนค่ะและให้ผู้หญิงนะคะแต่งชุดดำนะคะทาตาคล้ายกับเดอะคล้ายกับร้องไห้แล้วก็ถือป้ายเพื่อแสดงเหตุผลที่บอกว่าทำไมพวกเธอจะต้องออกมาต้านกฎหมายห้ามทำแท้งฉบับใหม่ นะบางข้อมูลเนี่ยก็ชี้ให้เห็นค่ะว่าในโปแลนด์นะคะมีบันทึกสถิติในเรื่องการข่มขืนได้แย่มากคนถูกข่มขืนส่วนใหญ่ไม่ได้รับรายงานแล้วผู้ก่อเหตุข่มขืนมักจะลอยนวลไม่ถูกให้รับผิดนั่นหมายความว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านนะคะหากมีผู้หญิงถูกข่มขืน คนที่มาข่มขืนผู้หญิงนะคะอาจจะลอยนวลพ้นผิดไปแต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วไปทำแท้งผู้หญิงนะคะนอกจากจะโดนข่มขืนแล้วต้องไปทำแท้งแล้วยังจะต้องติดคุกอีกห้าปีมันเป็นธรรมหรือเปล่าแล้วก็มีการติดแฮชแท็กค่ะบอกว่า เป็นเอ่อ protest นะคะ black protest หรือการประท้วงสีดำในวิดีโอนะคะยังบอกว่ากฎหมายใหม่ของโปแลนด์นอกจากจะลงโทษคนทำแท้งแล้วนะคะยังจะลงโทษผู้หญิงที่แท้งลูกโดยไม่เจตนาโดยให้จำคุกอีกสองปีด้วยค่ะไม่ประท้วงก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วนะคะแล้วการประท้วงนี้ก็มีคนร่วมสนับสนุนนะคะค่อนข้างมาก ของโปแลนด์นะคะคุณผู้ชมอุปสรรคสำคัญเนี่ยในเรื่องที่จะยืนยันสิทธิเหนือเนื้อตัวร่างกายสิทธิเหนือมดลูกสิทธิเหนือการตั้งครรภ์ของผู้หญิงก็เป็นเรื่องของเอ่อการมีผู้คนที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดแล้วก็มีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูงข่าวนี้นะคะก็ชวนให้คิดว่าในสังคมไทยผู้หญิงได้ตระหนักถึงสิทธิที่จะยุติการตั้งครรภ์ของตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าหากในเมืองไทยนะคะหากมีกลุ่มผู้หญิงลุกขึ้นมานัดสไตรค์หยุดงานนะคะเพื่อเรียกร้องสิทธินี้สังคมไทยจะมีที่ทางให้พวกเธอหรือไม่แล้วเราจะมีโอกาสได้เห็น solidarity หรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้หญิงนะคะในการยืนยันสิทธิที่จะยุติการตั้งครรภ์นะคะในกรณีของสังคมไทยจะเป็นไปได้หรือเปล่าฝากให้คุณผู้ชมคิดนะคะวันนี้รายการ In Her View ค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ